สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO นะคะ ปี 2024 นะคะ ลูกค้า ปีใหม่นะคะ คันนี้ 2.4 ENTRY นะคะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ยูโร 5 แล้วนะลูกค้า คันนี้เป็นรถตู้เย็นค่ะ เป็นตู้ MPC นะคะทำความเย็นได้ลบ 50 องศา ลูกค้าคันนี้มากริบมากๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นล้อกระทะทั้ง 4 ล้อนะคะ เดิมๆเลยด้านในเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สวยสภาพดีนะลูกค้าเบาะก็คือไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ ไมล์แท้นะลูกค้าวิ่งมาอยู่ที่ 65,000 กิโลนะคะ ลูกค้ารถปี 2024 นะคะ ลูกค้าซื้อไปก็เข้าศูนย์ของ Toyota ต่อได้เลย คันนี้หน้าจอเป็น Android นะคะ ติดตั้งมาแล้วนะลูกค้า ทัชสกรีนได้นะคะ นี่เลยใช้งานแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Air Manual นะคะ ตู้เย็นทำความเย็นได้ลบ 50 องศาค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าคันนี้ โหมาแบบว่ากริบมากๆเลยนะคะ นี่พลาสติกบางจุดยังอยู่เลยนะเดี๋ยวเราไปดูตู้นะคะคันนี้ตู้ด้านนอกเนาะสภาพดีมากๆ ลูกค้า ตู้ทำความเย็นได้ปกติเลยนะคะ ให้ดูเลยด้านในนะคะ เป็นสแตนเลสอย่างดีค่ะ ซื้อไปก็คือครบจบเลยนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ไม่มีรอยรั่วนะ ลูกค้าไม่มีรอยซึมนะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะคะคันนี้นะลูกค้า คันนี้ตู้สูง 1.6 เมตรนะคะ ภายในสูง 1.6 เมตรนะคะคันนี้ช่วงล่าง คันนี้เสริมแหนบมาแล้วนะคะ ลูกค้า บรรทุกได้เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยอยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ หน้าร้านติดกับถนนเส้นรัตนาธิเบศร์ลูกค้าเดินทางเข้ามาได้แบบนี้เลยนะคะ ขับเข้ามาจอดรถได้เลยหรือถ้าไม่สะดวกนะคะ ติด MRT สถานีบางกระสอนะคะ สายสีม่วงนี่ลูกค้า เดินปุ๊บถึงหน้าร้านเลยนะคะ ทางร้านมีรถให้เลือกมากกว่า100 คันเลยนะ ลูกค้ารถเก๋งก็มีนะคะ รถกระบะก็มีนะคะ รถคอกรถตู้เย็นตู้ทึบมีหมดเลยอ่ะมากันถึงเครื่องยนต์ดีกว่า เครื่องยนต์ด้านหน้านะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วยูโร 5นะคะ ลูกค้าเป็น 2.4 ENTRY ขับดีนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาทนะคะ นี่ ดอกเบี้ยพิเศษใช้ได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีทางร้านมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ นี่เลยรับประกันทุกอย่างไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์แท้แน่นอน 100%นะคะมากันถึงราคาดีกว่า คันนี้ราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ สนใจเข้ามาดูรถได้เลยนะ ลูกค้า สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ